นภาเห็นดวงดาราล้อมจันทร์ ที่จริงนั้นเดือนและดวงดาว ต่างเรื่องแสงวาวพราวพัน ด้วยแรงจากแสงดวงตะวัน จึงมีแสงเดือนงามครันแสงดาวประชันหน้าชม เปรียบดวงดาว และดวงเดือน ก็เหมือนแม้นแววมโนรม เปล่งแววไป เปลี่ยนใจชม ด้วยจินตนาอารมณ์นานาประการ แน่นอนแท้จริงคือดวงใจ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ที่นี่ไทยทีวีสีช่อง 3 เปิดสถานีออกอากาศเป็นประจำทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการเปิดสถานีเวลา 8 นาฬิกา และท่านจะฟังการถ่ายทอดเสียงของภาพยนตร์ต่างประเทศได้ทางสถานีวิทยุ FM Stereo Multiplex ความถี่ 105.5 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายน ขึ้น 2 ค่ำเดือนอ้าย ปีเถาะ พุทธศักราช 2530 รายการต่างๆของไทยทีวีสีช่อง 3 สำหรับวันนี้มีดังต่อไปนี้นะคะ เวลา 8 นาฬิกาท่านจะได้ชมรายการธรรมสวนะ 8 นาฬิกา 30 นาทีชมภาพยนตร์การ์ตูนชุดวอลทรอนผู้พิทักษ์จักรวาล 9 นาฬิกาไทยทีวีสีช่อง 3 ถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียมศึกมวยชิงแชมป์โลก เวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีขอเชิญชมรายการธรรมะพระพยอม 12 นาฬิกา 30 นาทีชมรายการเกม 50-50 13 นาฬิกา 15 นาทีหนังจีนหนังดังเสนอเรื่องยาจกไร้เทียมทาน เวลา 15 นาฬิกา 15 นาทีขอเชิญชมภาพยนตร์ไทยวันอาทิตย์สำหรับวันนี้เสนอเรื่องมือปืนค่ะ เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีท่านจะได้ชมละครเรื่องวัยอลวน ต่อจากนั้นจะเป็นรายการฟันดีนาทีเดียว รายการสารานุกรมไทย และรายการยาน่ารู้ 19 นาฬิกา 26 นาทีชมรายการเพื่อธุรกิจส่งออกไทย 19 นาฬิกา 30 นาทีท่านจะได้ชมข่าวทุ่มครึ่ง และจะต่อด้วยพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 20 นาฬิกาขอเชิญชมข่าว และต่อจากนั้นจะเป็นรายการบริการศุลกากร